ในหลาย ๆ วัฒนธรรมนะคะ เรามักจะได้ยินความเชื่อเรื่องผู้กอบกู้ที่จะมาในวันสิ้นโลก แต่คงไม่มีความเชื่อไหนที่ทรงพลังแล้วก็ส่งผลต่อการเมืองจริง ๆ ในปัจจุบัน ได้เท่ากับเรื่องราวของอิหมัมมะห์ดีในศาสนาอิสลามอีกแล้วล่ะค่ะ คือมันน่าแปลกมากนะคะว่า เรื่องเดียวกันแท้ ๆ แต่ทำไมถึงแตกออกไปเป็นสองทางที่แบบต่างกันสุดขั้วได้ ฝ่ายหนึ่งคือการเฝ้ารอผู้นำในอนาคต แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือการเตรียมการให้ผู้นำที่เร้นกายอยู่กลับมาครองโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ความเชื่อนี้คืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นพิมพ์เขียวทางการเมืองที่ขับเคลื่อนประเทศอย่างอิหร่านได้ทั้งประเทศเลย
ใช่เลยครับ แล้วมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าแค่ตำนานโบราณเยอะมาก เพราะมันคือรากฐานทางจิตวิญญาณที่ไปกำหนดเลยว่า ใครคือมิตร ใครคือศัตรู และอะไรคือภารกิจสูงสุดของรัฐในศตวรรษที่ 21 ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันโดยอิงจากทั้งมุมมองทางศาสนาศาสตร์ และงานวิเคราะห์เชิงรัฐศาสตร์เลยครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ครบทุกมิติที่สุด
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามที่เบสิกที่สุดก่อนเลย มะดีที่เราพูดถึงกันอยู่นี้ท่านคือใครกันแน่คะ
ครับ ถ้าเอาแก่นความคิดหลักๆ เลยนะ มหดีคือบุคคลในคำทำนายของศาสนาอิสลาม ที่จะปรากฏตัวในยุคสุดท้าย ท่านจะมาเพื่อกวาดล้างความชั่วร้าย ความอยุติธรรมที่มันเต็มโลกไปหมด แล้วก็จะสถาปนาความยุติธรรมกับความสงบสุขขึ้นมาแทนที่ เรื่องง่ายๆก็คือคอนเซปต์ผู้กอบกู้ ที่ชาวมุสลิมทั้งซุนนีและชีอะห์เนี่ยมีความเชื่อร่วมกันครับ
อ๋อ คือเป็นคอนเซปต์ร่วมกัน แต่พอลงรายละเอียดปุ๊บ ความเหมือนก็จบลงตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ เรามาเริ่มที่มุมมองของฝั่งซุนนี ซึ่งเป็นมุสลิมส่วนใหญ่ของโลกก่อนดีกว่าค่ะ ว่าภาพของมหดีในความเชื่อของพวกเขาเป็นยังไง
ถูกต้องครับสำหรับฝ่ายซุนนีเนี่ยความเชื่อนี้มีที่มาจากหะดีษ
ฮะดิษ
ใช่ครับ คือบันทึกคำพูดและการกระทำของศาสดามูฮัมหมัด ซึ่งมีรายงานในเรื่องนี้หลายสายมากจนอยู่ในระดับที่เรียกว่า มุตตวาติร
คำว่ามุตตวาติรนี่มันแปลว่าอะไรเหรอคะ ฟังดูขลังมากเลย มันบอกระดับความน่าเชื่อถือได้ขนาดไหน
มันหมายถึงหะดีษที่ถูกรายงานผ่านผู้คนจำนวนมากในทุกยุคทุกสมัยเลยครับ จนกระทั่งแบบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนทั้งหมดจะมานั่งรวมหัวกันโกหก
อ๋อ
พูดง่ายๆคือเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือในระดับสูงสุดทางวิชาการอิสลามเลย ซึ่งคุณลักษณะสำคัญของมหดีตามความเชื่อซุนนีก็คือ ท่านจะเป็นบุรุษที่จะเกิดในอนาคต เป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากศาสดามูฮัมหมัด แล้วก็จะมาปกครองโลกเป็นเวลา 7 ปีทำให้โลกเป็นไปด้วยความดีงามครับ
ฟังดูก็เป็นภาพของผู้นำในอุดมคติเลยนะคะ แต่เหมือนจะมีจุดที่น่าทึ่งกว่านั้นซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องการปรากฏตัวพร้อมกับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง
ใช่ครับ และนี่คือจุดไคลแม็กซ์เลยก็ว่าได้ คือการปรากฏตัวของท่านจะเกิดขึ้นพร้อมกับการกลับมาของนักบีอีสา
นบีอีซา หรือว่าพระเยซูเหรอคะ
พระเยซูครับ ใช่เลย ที่เรารู้จักกันดี ท่านจะลงมาจากฟากฟ้าในช่วงเวลาที่อิหม่ามมะฮดีกำลังจะนำละหมาดพอดี และที่สำคัญมากก็คือ นบีอีซาจะละหมาดตามหลังอิหม่ามมะฮดีครับ
เดี๋ยวสิคะ พระเยซูจะกลับมา แต่ท่านไม่ได้เป็นผู้นำหลักในเหตุการณ์นี้หรอคะ การที่ท่านยอมละหมาดตามหลังมหดีนี่ มันเหมือนเป็นการส่งสารที่ทรงพลังมากๆเลยนะ
ทรงพลังมากครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับอย่างเป็นทางการเลยว่า ผู้นำประชาคมอิสลามในยุคสุดท้าย คืออิหม่ามมะฮดี และทั้งสองท่านจะร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ก็คือ
การสังหารดัจจาลหรือแอนติไครสต์เพื่อนำสันติสุขที่แท้จริงกลับคืนสู่โลก เป็นภาพของการร่วมมือกันของสองศาสดาพยากรณ์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ
เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ นั่นคือภาพของฝ่ายที่เฝ้ารอบุคคลในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ได้รอคนที่จะเกิดใหม่ แต่มองว่าผู้นำของพวกเขามีตัวตนอยู่แล้ว แค่รอวันกลับมา ซึ่งนั่นก็พาเราไปสู่ความเชื่อของฝั่งชีอะห์ในอิหร่าน ที่ดูจะเต็มไปด้วยความเข้มข้นทางการเมืองมากกว่าเยอะเลย
เข้มข้นกว่ามาก และก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ สำหรับชีอานิกาย 12 อิหมัม ซึ่งเป็นนิกายประจำชาติของอิหร่านเนี่ย อิหมัมมะฮดีไม่ใช่บุคคลในอนาคต แต่คือบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนอยู่แล้วจริง ๆ ท่านคืออิหมัมลำดับที่ 12 ชื่อว่าโมฮัมหมัดอัลมาฮดีครับ
อิหมัมลำดับที่ 12 หมายความว่ามี 11 ท่านก่อนหน้านี้
ถูกต้องครับ ตามความเชื่อของชีอะห์หลังจากศาสดามุฮัมมัดสิ้นพระชนม์จะมีผู้นำที่สืบทอดโดยชอบธรรม 12 ท่าน ที่เรียกว่าอิหม่าม และอิหมัมมะฮดี คือท่านสุดท้ายในสายนี้ แต่ท่านไม่ได้เสียชีวิตนะครับ แต่ได้เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าไคบาฮะ
คอยบะฮะ
ครับ หรือการเร้นกายมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 แล้ว
คำว่าเร้นกายเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ต่างจากการรอคอยคนที่จะเกิดใหม่โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าผู้นำของเรายังอยู่กับเรา แค่เรามองไม่เห็น ความรู้สึกผูกพันมันต้องเข้มข้นกว่ามากแน่ ๆ เลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่การรอคนแปลกหน้า แต่เป็นการรอการกลับมาของกษัตริย์ที่พวกเขารู้จักและรัก มันคือความรู้สึกของการพลัดพราก การเฝ้ารอคอยให้ผู้นำที่ชอบธรรมกลับมาทวงความยุติธรรมคืน ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของชาวชีอะห์มาตลอดพันกว่าปี
โอเค ถ้าผู้นำสูงสุดของคุณยังอยู่ แต่แค่เร้นกายไป มันก็สร้างคำถามทางการเมืองที่ใหญ่มากเลยนะ ว่าแล้วใครจะเป็นคนปกครองบ้านเมืองในช่วงที่ท่านไม่อยู่ล่ะคะ จะปล่อยให้เป็นสุญญากาศไปเรื่อยๆ เป็นพันปีก็คงไม่ได้
นั่นคือคำถามที่นำไปสู่หัวใจของโครงสร้างอำนาจในอิหร่านปัจจุบันเลยครับ มันคือแนวคิดที่เรียกว่า วิลายะตุนฟะกี
วิลายะตุนฟกี
ครับ วิลายัตอีฟากี หรือแปลตรงตัวว่า การปกครองโดยนักนิติศาสตร์อิสลาม ซึ่งเป็นทฤษฎีการเมืองที่วางรากฐานโดยอิหม่ามโคไมนี ผู้นำการปฏิวัติอิหร่านครับ
อืม ฟังดูซับซ้อน แต่ถ้าให้เปรียบเทียบง่าย ๆ มันเหมือนกับหลักการผู้รักษาการแทนหรือเปล่าคะ ประมาณว่าถ้าประธานบริษัทตัวจริงหายตัวไป คนที่จะมาดูแลแทนก็ต้องเป็น CEO ที่รู้เรื่องกฎระเบียบของบริษัทดีที่สุด อะไรทำนองนั้นไหมคะ
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ใช่เลย แนวคิดก็คือ ในช่วงที่อิหม่ามมหาดี หรือประธานตัวจริงยังเร้นกายอยู่เนี่ย ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดในการปกครองชั่วคราว ก็คือฟาคี
ฟาคี
ครับ หรือผู้รู้กฎหมายอิสลามที่เชี่ยวชาญและมีคุณธรรมสูงสุด ซึ่งตำแหน่งนี้ในทางปฏิบัติก็คือ ผู้นำสูงสุดของอิหร่านในปัจจุบันนั่นเองครับ
โห พอผูกอำนาจรัฐเข้ากับภารกิจศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะ การเมืองไม่ใช่แค่เรื่องผลประโยชน์ของชาติแล้ว แต่กลายเป็นสงครามระหว่างธรรมะกับอธรรมไปเลย แบบนี้หมายความว่านโยบายต่างประเทศของอิหร่าน อย่างการสนับสนุนกลุ่มต่างๆ ในตะวันออกกลาง ก็ถูกมองผ่านเลนส์ของการเตรียมโลกให้พร้อมสำหรับการกลับมาของมาดีด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้การกระทำของอิหร่านแตกต่างจากรัฐอื่น ๆ การปฏิวัติอิสลามในปี 1979 จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนระบอบการปกครอง แต่การสถาปนารัฐอิสลามแห่งอิหร่านขึ้น ในฐานะรัฐบาลของอิหม่ามมะฮดี ที่ดำเนินงานผ่านตัวแทนของท่าน
อ๋อ
ดังนั้นการต่อสู้กับสิ่งที่พวกเขามองเป็นความอยุติธรรมในเวทีโลก อย่างการต่อต้านอิสราเอลที่ถูกเรียกว่าชัยตอนน้อย
Little Satan.
ใช่ครับ หรือการท้าทายสหรัฐอเมริกาจึงไม่ใช่แค่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจศักดิ์สิทธิ์เพื่อปูทางให้การกลับมาของอิหม่ามมะดีเป็นจริงขึ้นมาได้
มันทำให้อิหร่านมองตัวเองเป็นหัวหอกของการปฏิวัติโลก เป็นผู้นำของผู้ถูกกดขี่ทั่วโลกเลยสินะคะ
ใช่ครับ มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากว่า ในอดีตกาลิฟแห่งราชวงศ์อับบาซิดหวาดกลัวคำทำนายเรื่องการเกิดของมะฮดีมาก ถึงขนาดต้องคุมขังอิหม่ามองค์ที่ 11 ซึ่งเป็นบิดาของท่านเอาไว้เลย เพื่อพยายามขัดขวางไม่ให้มะฮดีถือกำเนิดขึ้นมาได้
โห
ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับมุมมองของอิหร่านที่มองว่า มหาอำนาจตะวันตกในปัจจุบันก็กำลังหวาดระแวง แล้วก็พยายามสกัดกั้นพลังทางอุดมการณ์ของพวกเขาในลักษณะเดียวกัน
เข้าใจเลยค่ะ แต่เมื่อมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจเป็นเดิมพันสูงขนาดนี้ มันก็ต้องเปิดช่องให้มีคนที่ออกมาอ้างตัวว่า ฉันนี่แหละคือมหิดีตัวจริง เกิดขึ้นมาแน่นอน แล้วในทางความเชื่อ เขามีวิธีรับมือหรือแยกแยะคนเหล่านี้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะตลอดประวัติศาสตร์ก็มีคนอ้างตัวแบบนี้มาตลอด ในเอกสารของฝั่งซุนนีได้ให้เกณฑ์ตรวจสอบที่ชัดเจนมาก เหมือนเป็น checklist เพื่อป้องกันผู้แอบอ้างเลย
Checklist นี่มีอะไรบ้างคะ น่าสนใจมาก
มีหลายข้อที่ชัดเจนแล้วก็ยากที่จะปลอมแปลงได้ครับ 1 คือ ต้องเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากศาสดามุฮัมมัดผ่านทางท่านหญิงฟาติมะห์ 2 คือ ต้องมีอำนาจที่แท้จริงในการสถาปนาความยุติธรรมขึ้นบนโลกได้ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว 3. ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย คือนบีอีซาหรือพระเยซูต้องกลับมาและละหมาดตามหลังท่าน
อืม
และ 4 คือ ท่านต้องเป็นผู้สังหารดัจญาลครับ
นั่นมันเป็นคุณสมบัติที่ยากจะแอบอ้างจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะข้อที่ต้องมีพระเยซูมาเป็นคนรับรองตำแหน่งให้ มันเหมือนเป็นนกลไกป้องกันความผิดพลาดที่ถูกสร้างไว้ในตัวคำทำนายเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนระบบยืนยันตัวตนที่ซับซ้อนมาก ซึ่งทำให้การกล่าวอ้างลอยๆ ของใครก็ตามแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่สำหรับฝั่งชีอะห์ปัญหานี้จะน้อยกว่า เพราะพวกเขาไม่ได้รอใครก็ได้ที่จะมาในอนาคต แต่พวกเขารอบุคคลที่เฉพาะเจาะจง คืออิหม่ามลำดับที่ 12 คนเดิม
อ๋อ
ดังนั้นคำถามของพวกเขาจึงไม่ใช่ ใครคือมหดี แต่เป็นเมื่อไหร่ท่านจะกลับมา
งั้นถ้าให้สรุปแก่นของความขัดแย้งระหว่างสองมุมมองนี้ มันก็อยู่ที่เรื่องความเฉพาะเจาะจงกับความเร่งด่วนของการรอคอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับซุนนีมหดีคือตำแหน่ง คือบทบาทในอนาคตที่รอคนมาเติมเต็ม ความเชื่อนี้มีอยู่ แต่ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของชีวิตประจำวัน หรือการเมืองมากนัก แต่สำหรับชีอะห์มหดีคือตัวบุคคลที่มีอยู่แล้ว การรอคอยจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและลมหายใจทางการเมืองอยู่ตลอดเวลา มันสร้างสำนึกของภารกิจที่ต้องเตรียมการ ไม่ใช่แค่รอคอย ซึ่งความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ในทางเทววิทยานี้เอง ที่นำไปสู่ความแตกต่างมหาศาลในทางการเมืองที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าคำทำนายเพียงเรื่องเดียว มันแตกหน่อออกไปเป็นสองโลกทัศน์ที่ทรงพลังแล้วก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้ยังไง ฝ่ายหนึ่งคือความหวังต่อผู้นำในอนาคตที่จะมากอบกู้โลกที่พังทลาย อีกฝ่ายคือความศรัทธาต่อราชาที่เร้นกาย ซึ่งการกลับมาของท่านได้กลายเป็นภารกิจของรัฐชาติทั้งรัฐ ที่ต้องทำหน้าที่เป็นกองทัพหน้า เพื่อเตรียมโลกให้พร้อม
ดังนั้นความเชื่อเรื่องอิหม่ามะมะจึงไม่ใช่แค่นิทานปรัมปรา แต่เป็นอุดมการณ์ที่มีชีวิต เป็นพลังที่ขับเคลื่อนการเมืองกำหนดอัตลักษณ์และวาดแผนที่ว่าใครคือมิตรและศัตรูบนเวทีโลก มันเป็นบ่อเกิดแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าถูกกดขี่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้กับอำนาจรัฐ ได้อย่างทรงพลังที่สุดด้วยเช่นกัน
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นนะคะ คือในแหล่งข้อมูลต่างๆ มักจะบอกตรงกันว่า เงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่งของการปรากฏตัวของมะห์ดีก็คือ โลกจะต้องเต็มไปด้วยความอยุติธรรมอย่างถึงที่สุดเสียก่อน นี่จึงนำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดว่า ตกลงแล้วความเชื่อนี้กำลังบอกให้ผู้ศรัทธาอดทนรอคอยการช่วยเหลือจากเบื้องบนอย่างเดียว หรือแท้จริงแล้วมันคือการเรียกร้องให้พวกเขาลุกขึ้นต่อสู้กับความอายุติธรรมด้วยตัวเอง เพื่อพิสูจน์ตนเองและเร่งวันกลับมาของท่านกันแน่คะ และคำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ การฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ผู้กอบกู้เพียงคนเดียว อาจทำให้เราละเลยพลังและความรับผิดชอบในการสร้างโลกที่ยุติธรรมขึ้นมาด้วยน้ำมือของพวกเราเองในปัจจุบันหรือไม่